คือที่ชีวิตเจ้าของอยากเป็น เป็นอย่างต้องเกิดมาเป็นหญิงในร่างกายของผู้ชาย เป็นอย่างต้องเกิดมาพ่อบ่ฮัก แม่ก็พ่อเข้าใจแต่พ่อรับบ่ได้ ถ้ามีลูกเป็นกระเทย เป็นอย่างชีวิตครู มีแม่งามีพ่อปู่รับบ่ได้มานั่งเป็นกระเทย เป็นกระเทยมันบ่ดีหม่องใด เกศแก้ว วันลบ เธอเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของฉัน ความหักเป็นหมู่เป็นเสี่ยว เป็นพี่เป็นน้อง ฉัน ต้องให้เธอสองคน ได้สมหวังกัน ในเรื่องของความรัก เพราะเป็นคู่ที่เหมาะสมที่สุด แม่ พ่อ บุญคุณพ่อแม่เลี้ยง มันเพียงพำเสมอตา ขอบูชาแทนคุณพ่อแม่เพียรถนอมเลี้ยง อรชนเพียงใดเกิดเป็นคนในเสิร์ตหนึ่ง ลูกควรระลึกถึง คุณแม่ย่ำเขาบอกคุณแม่โจกเขาป้อน ในนอนแปดเมษเนน สัวชีวิตสิโมง กินน้ำอุ่นนอนไฟ ไงขึ้นมาให้มีคุณ จะล่วงเกินพระคุณทาน ข้าวมันหวานแม่ออดโอ ข้าวมันหวานแม่ออดอ่อนเอาลูกโทนเยับลูกเอว โอ้ แม่ดวงดีพอต้องมี ขันว่าลูกไงแล้ว ลูกเป็นแก้วหน่วยบอกคุณ ลาก่อน อรชรขอลาก่อน เพื่อศาสนามีจริง อรชรจะได้เกิดมาเป็นแม่ยิ่ง สมความ ที่ในใจอรชรอยากเป็น ร่างกายฉันเป็นผู้ชายก็จริง แต่ความเป็นหญิงซ่อนอยู่ ทุกขั้วหัวใจ มีความต้องการเหมือนกับผู้หญิงทั่วไป ขอร้องได้ไหม อย่าได้ซ้ำเติมฉันเลย ความจริงฉันเป็นหญิงเกิดมาผิดร่าง พระพรหมท่านสร้าง มาอย่างไรท่านเอ๋ย ให้คนฐานะ ว่าฉันเป็นกระเทย เมื่อถูกเยาะเย้ย กระเทยต้องนอนช้ำใจ ลาก่อน
ไอ้วันลบ ป้า มา
แก้ว
เอากราบ
แก้วตาเขาเนี่ยแก้ว แก้ว
น้องแหกแต่บอกคอยสำบายอยู่น่ะ
เขาบอกว่าถอยตัว
อรชร
ถือเอา ถุงเนี่ยกินมาน้ำแม่
เอา
เฮาก็คือกินแต่เฮาแท้ ตัวว่าถือตัวไม่กินมานำตีไอ้เจิ้น
แกก็ไม่ได้ถือมาแหละเนาะ
เร็วๆในสู่
เดี๋ยวแต่ว่าเขาไปซอยคนรถต่ำ
ป่านนั้นว่าหิวเข่าหิวเข่า
อะเอา
เอ้า
ฮะ
ไอ้เจิ้น
ฮะ อรชร
ชอน
อรชร
น้อง
ชอน
อรชรเป็นหยัง
เอา อรชรก็ลงไปนอนแบบนั้น
เย็นมาแล้วไอ้เจิ้น
มันหิวเข่าหลายผมนี่นะ
ชอน
เอา
ชอนชอน ไอ้เจิ้นแข็งเลยไอ้เจิ้น
ซ่องยังนี่ซ่องยายังนี่
อรชร
ถือมาขึ้นนะ
อรชรมันกินยาตาย
ฮะ อรชรกินยาตายติปะจืน
อรชรมันกินยาตาย อรชร โอ้
โอ้
ยปนาเลย
โอ้ยมึงก็ดีเนาะจะเป็นคิดไปตัวทีตัวเดียนล่ะเอ้ย
อรชร
มาคิดมาฝันว่ามันจะคิดสั่นขนาดนี้
อรชรตกก็เหตุจังสี
หลังจากคนที่เข้มแข็งที่สุด ไปอย่างที่คนมาตัดสินใจเห็นแบบนี้ล่ะเป็นอย่างก็มาเหลียใจแท้
วันลบ
จืน
วันลบใจดีๆเด้อ
เจือเสียจังในบันนี้เจือน
มาคิดบ่ฝัน
ตายเลย
มาคิดบ่ฝันเลย ไม่ยอม
วันลบใจดีๆได้ทำใจแข็งๆไว้เด้อ
ไอ้เจือน
ละ
มันโล
มันโลเพียงอย่างว่าถึกแล้ว
เกิดจืน
ติดเลย
มันมืดแปดด้านแล้วไอ้เจือน
ละ ขึ้นมา ขึ้นมา
เห็นบ่ผิดท้องมี
ก็ละ
ดวงดีบอกแล้วว่าจะไปหา
ผมว่าอยากให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นเลยครับ
อย่าไปหาลูกเห็นว่าลูกรักนี้แล้ว
หล่ะเอ้ย
โอ้ใจเย็นๆสักก่อน
โอ้ยปัดอีกที แกแก้ว
เอา
แม่
มาเบิ่งลูกเจ้า
แม่ แม่ซอยหน่อยเลยแม่
เสียงหนเป็นหยัง
แม่
จับเข้ามาเบิ่งลูกเจ้า
แม่มาสิมาถามหาเสียงหนนี่ละ
แม่ แม่
ตายแล้ว
สิงหน สิงหนกินยาตายแม่
น้องแข็งเลยได้แม่มือน้องจึงว่าเป็นเอียงแม่
ก็บอกว่าไปหาหมอสิงหน แข็ง
แม่
แข็งแล้วสิงหน
แม่
สิงหน
สิงหนสิงหนลูกแม่สิงหน
เป็นน้ำหมดเจ้า
สิงหนตื่นขึ้นมาลูกสิงหนสิงหน ตื่นขึ้นมาลูกมันแข็งเลยบอกว่าไปหาหมอแล้วลูกไปลูกพี่มาลูกไปหาหมอแล้วลูก
แม่ แม่
สิงหนลูกหลา
มันบ่ทันแล้วล่ะแม่
เสียงหนตื่น
ให้ก็ได้ซ้ำให้ห้องก็ได้ซ้ำห้องแล้วพ่อ
พ่อขอโทษ
ที่คนได้จากเข้าไปแล้ว สิย้อนเวลาขึ้นกลับไปบ่ได้
เห็นบ่ล่ะพ่อเอ้ยเจ้า
พ่อคิดว่าฝันเลย พ่อผิดไปแล้วลูก
พ่อน่าที่ตามใจลูกทุกอย่าง
เจ้ามาคิดหยังตอนนี้พ่อ
มันคิดไปตอนนี้ก็แก้ไขยังไม่ได้แล้ว ให้เจ้าจำไว้บาดนี้จำไว้
คนเรามันบ่คือกันเด้พ่อ
มันเลี้ยง ได้แต่ร่างกาย แต่ว่าจิตใจของเขานี่เจ้าบ่เข้าใจความรู้สึกดอก
คิ ดขึ้นมา น้ำตาย้อย บ่สมหักสมคอย เลี้ยงแต่น้อยมาจน ใหญ่ สิงนเอ้ย สิงนเอ้ย บ่สมแม่เอาใจใส่ เพียนถนอมกลมตุ่ม ดูแลเจ้าจนใหญ่ มา
โลบ่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เลยครับแม่ครับ
โอ้ยเลี้ยงลูกหมู่เจ้าก็เอาแต่ใจเจ้าของบ่ได้เด้อ
เจ้ามา หนีไกลนา จากมารดา บ่คง โอ้ย โลกคำเอ้ย
แม่ สิงวนไปดีแล้วล่ะแม่
ลูกคำเอ้ย ใจของแม่สิขาดหมู่ น้ำเจ้า ผู้ตาย แม่ขอโทษ แม่ขอโทษ แม่หักลูกผู้เดียว กลับคืนมา
แม่ แม่ครับ
กลับคืนมา เด้อลูกแก้ว
บ่กลับหาเจ้าแล้วล่ะแม่เอ้ย
ก่อนทองคำของแม่
ไป
ว่าสิวางเพิ่งเจ้า
แป๊บเดียวเนา
ยามเฒ่า ว่าสิเบิ่งเพิ่งเจ้า ตัวเท่า บัดสร้างตาย เหลือใจ เด้
แม่ครับแม่หักห้ามใจซะแม่ แม่ครับ
งอนตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาหาแม่นั่นเองที่หอน
แม่
ที่หอน
แม่ครับ
เอ้า
เรื่องแบบนี้บ่อยากให้ผู้ใดเกิดแม่
เท่านี้ก็ดีแล้ว
สวมพี
แม่ แม่แม่
ห่วยยาดมมีบ่ล่ะ เบิ่งแม่นี่แม่
ใจดีๆไอ้
แม่
ไอ้เจิน
แม่จ๋า
ชาตินี้นะ ความรักของหมู่ผมนั้นบ่สมหวัง
ใจสิขาดแล้ว
สิงหนเจ้าของ ความหักของเฮาแบบมันเป็นจังซี่
ผู้ฟังเอ๋ย ชีวิตมาเพียงซ้ำนี่ลูกแม่บ่มีคืน กินน้ำตาระทมทุกข์นั่งอุกคือคนบ้า ลูกแม่กินยาฆ่าตัวตายปิดชีพ ดับชีวิตมอดมวยมาไล่ล่างดอกห่างหนี ส่วนว่าพ่อแม่นี่ป่านฟ้าผ่าลงกลางใจซะแล้ว ไผบ่เคยผ่านพบทานผู้ฟังให้จำไว้ อรชอนนาดลาฝากอำลาพ่อกับแม่ ชาติหน้ามีจังคอยพ่อขอลาเกแล้ว อีแม่เฮียมซะแล้วอรชอนเอ๋ยอรชอนเอ๋ย
กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทั้งหลายทราบ ทีมงานดอกรักดวงมาลา สำหรับ นิทานมือนี้ กะขอเป็นกำลังใจให้สำหรับประเภทสองสุขุสุคน ให้รัก กับการเป็นโตของเจ้าของหักพ่อหักแม่หักโตเจ้าของและกะทุกสิ่งทุกอย่างมันบริสมดังใจเนาะอย่าจืนเนาะ
ค่ะ
กับเป็นคติเตือนใจให้สุขุสุคนกันแล้วกันนะคะ อัน
จบบริบูรณ์
จบบริบูรณ์สำหรับนิทานหมู่เฮาก็ดี
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณสุขุสุคนกันแล้วกันขอบคุณสำหรับบริษัทรถมีเดียที่ทำให้พวกเราได้ ทำการแสดงสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมและติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ปานแผ่นดินปีนบายเอาสินมาเช็ดน้ำตาหูว่ามีภรรยา ต้องน้ำตาเลยน้องไม่เจตนารักคนที่มีเจ้าของที่ตัวเองต้องลงผิดโดยไม่รู้ตัว มันอุกอังเอานางเศร้าย้อนมันคือลายแต่บอกผู้ชายมาลักเลยละปัวเขาคือสัว ไม่น่าเลยไม่น่าเอาตาเมิดบัว บาปสกินหัว บัดนี้ละดอนอเฮา ต้องมาเสียตัว ให้ผัวชาวบ้าน คงถูกประจานหากโคตรหูเมียเขา เป็นแส่เป็นสาวหากินละซ้ำนี่บ่เฮา แห่งคิดแห่งเศร้าเมามาเครียดเจ้าของย้อนว่าบ่ฮู้ ว่าเพิ่นนั้นมีเมีย แอบมาคลอเคลียกับเราอยู่สองต่อสองกลัวเพิ่นพาเป็นกันเลยผิดเหตุผิดของ บ่กล้าสิห้องย่านคนหัวเรื่องนา ต้องมาเสียตัว ให้ผัวชาวบ้านคงถูกประจานหากโคตรหูเมียเขา เป็นแส่เป็นสาวหากินละซ้ำนี่บ่เฮา แห่งคิดแห่งเศร้าเว้ามาเครียดเจ้าของย้อนว่าบ่ฮู้ ว่าเพิ่นนั้นมีเมีย แอบมาคลอเคลียกับเราอยู่สองต่อสองกว่าเพิ่นพาเป็นกันเลยผิดเหตุผิดของบ่กล้าสิห้องย่านคนหูเรื่องนำบ่กล้าสิห้องย่านคนหูเรื่องนำ ถ้าท่านั้นได้ทำบุญถ้าท่านั้นได้ทำบุญระวังถ้าทุนละบุญคนละเหลือ อาหารก็มีเหลือเฟือ อาหารก็มีเหลือเฟือพี่น้องมักเหนืออะไรน้องกองกายท่านทั้งหลายได้ฟังหมอลำ ขอให้ทุกคนจดจำขอให้ทุกคนจดจำชื่อของหมอลำ ละกันวันนี้มาบริการวันนี้มาบริการเจ้าภาพจัดงานใหญ่โตเต็มที่หากลำไม่ดีขอโปรดอภัยพากันจำเอาไว้พี่น้องสนใจเชิญไปติดต่อเรื่องราคาหนอเม่นค่าจ้างมาลำให้บาบ่แบงหกด้านนี่นานวันในนี่นา นี่นาละนวลในนี่นาเจ้าภาพศรัทธาให้สุขล้นไอ้ทุกทุกคนให้รวยยิ่ง ให้รวยยิ่ง
โอ้ยคำนางกันเหลียวเจ้าเห็นหน้ากันเหลียวเจ้าเห็นหน้าเข้ามาขจังกระดาษอ้ายอยากวาดรูปน้องเอาไปให้อีแม่แย่งดอแดดอแดดองแดงดอแดผู้ดอแดดองแดงสี่ให้แตงจักแสนสี่อแวนจักวงสู่ขอนางน้องต่อลอลองลอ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 งลอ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 ง กินน้องให้ส่งข่าวมาหมอลำสิไปนั่งไกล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 โอ้ไกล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 โอ้ยพอได้เม่นใจเอาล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 าทีเอาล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 าทีขอให้โชคดีขอให้โชคดีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ๋าเสียงจากดอกรักดวงมาลาเสียงจากดอกรักดวงมาลาโชคดีเถิดนาแล้วพบกันใหม่ถ้าถูกใจก็ขอขอบคุณถ้าถูกใจขั้นขอขอบคุณท่านไกลท่านไกลกันแล้วท่านไกลท่านไกลกันแล้วเพื่อแจวเข้าตาฟังดอกสมาละมาละไก่จากตัวหนึ่งจากต้นและจากต้นจากต้นบ่มีใดแม่นกินหอมขั้นได้วนแล้วจะมาพอขั้นวนแล้วจะมาพอน้ำกันอีกจากเถื่อขอลาเมื่อเด้อพวกพี่น้องพี่น้องว่าพี่น้องพี่น้องพี่น้องว่าพี่น้องพี่น้องที่ลาแล้วแม่นสุคนโอ้ยนั่นล่ะนาพนวลนวลนาลานาโอนวลนวลนา ทางตาเบิดเจอเบิดเจยทางตาเจ้าซักกะไม่ไรไปเป็นลูกไผ่ทางอูดอนบ่อโอบุญบ่พอดอกเด้อโอบุญบ่พอได้เฮียงน้องได้เฮียงน้องเอ้ย
วันนี้สมควรแล้วนะวันนี้สมควรแล้วนะผมสิขอลาญาติพี่น้องสุขสมอารมณ์ปองแฟนพี่น้องทุกคนขอให้สุขี ขอให้สุขีความทุกข์อย่ามีอยู่ในกระมวลความเจ็บความไข้ความจนความเจ็บความไข้ความจนให้หายทุกคนเถิดพี่น้องชาวไทย ขันจะมีงานหน้าไปจ้างดอกรักดวงมาลานักร้องดอกไม้ขอแรงใจแฟนแฟนพี่น้องพี่น้องโอ้ยพี่น้องพี่น้องแกทำติ่มแม่นบ่ป๋าดอกรักดวงมาลาผู้นี้บอกเคยเกี่ยวเรื่องเงินตาว่าแต่มีศรัทธา มากะพอแล้วแนวว่าเป็นหมอลำน้อยให้เด้เนาะสิอยากได้ ให้เด้เนาะสิอยากได้ไปเหตุงานขั้นแม่นรับจ้างรับจ้างผู้รับจ้างรับจ้างครับนั่นก็บ่รวยลูกบ่รออีกซ้ำ หน้าตำกระดำกาย้อนว่าเป็นลูกชาวนาร่างกายจึงดำปีไผเด้นอสิส่วนอ้ายจับจองเอาไปเป็นครูจับจองเอาไปเป็นครูไปเลี้ยงเจ้าก็ได้เลี้ยงหมูหมาละกาไก่ก็ได้ไว้แม่คันกระสนนั้นละนานวลนวลนาละนานวลนวลนาผมเสียขอลาท่านไปแล้วดอกรักดวงมาลาขอลาแล้ว ขอลา แล้ว
บูบรูทครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ ทำให้คุณมีผิวใต้วงแขนดูเนียนนุ่ม น่าสัมผัส และมีความมั่นใจมากขึ้น สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089 200 9988